กาญจนบุรี จัดการประชุมเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาการจราจร บริเวณแยกวังสารภี ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแยกแก่งเสี้ยน เพื่อรองรับเส้นทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่ง บางใหญ่กาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาการจราจร บริเวณแยกวังสารภี ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแยกแก่งเสี้ยน เพื่อรองรับเส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี ที่ห้องประชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด เส้นทางเลี่ยง ป้ายบอกทางเลี่ยง เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด บริเวณแยกวังสารภี และแยกแก่งเสี้ยน เพื่อรองรับเส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สั่งการเน้นย้ำ ป้ายบอกทางให้มองเห็นได้ง่าย และเตือนให้ผู้สัญจรรับทราบก่อนถึงจุดก่อสร้าง แสงไฟส่องสว่างในเวลากลางคืน ทั้งบริเวณก่อสร้างและเส้นทางเลี่ยง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจเพื่อปรับช่องทางการจราจร และให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบข้อมูลดังกล่าว ด้วยโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่ง บางใหญ่กาญจนบุรี จะดำเนินการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับจังหวัดกาญจนบุรี จะดำเนินโครงการก่อสร้างจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหกเจ็ด ตัดทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ แยกวังสารภี จังหวัดกาญจนบุรี และโครงการก่อสร้างจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหกเจ็ด ตัดทางหลวงหมายเลข สามสองสาม ตัดทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า แยกแก่งเซียน จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด เพื่อเป็นการรองรับปัญหาการจราจรติดขัด จึงจำเป็นต้องมีการวางแผน และขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปอย่างยั่งยืน โดยงบประมาณในการก่อสร้างทั้งสองแห่ง มูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท หากเสร็จแล้วจะระบายรถจากเส้นทางมอเตอร์เวย์ รวมถึงการจราจรที่ใช้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนจะติดมากอยู่แล้ว โดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดยาว กว่าจะผ่านออกไปยังพื้นที่อำเภอต่างๆ ต้องติดยาวใช้เวลานับชั่วโมงจึงจะสามารถผ่านออกไปได้ และเมื่อทั้งสองแยกนี้เสร็จ อนาคตการจราจรจะผ่านสะดวกมากยิ่งขึ้น ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน